การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูล ภายใต้การบริหารงานของ นายอรรถวัฒน์ พงษ์ธนโรจน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางวรรณพร ภูยาดาว นายนินาถ สริพันธ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะกลุ่มบริหารงาน 5 กลุ่มงาน ข้อมูลการฉีดวัคซีนของครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และร้านค้าบริการในโรงเรียน ข้อมูลการรับวัคซีนของครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม คิดเป็นร้อยละ 50.2 ได้รับวัคซีนครบ 3 เข็ม คิดเป็นร้อยละ 39.7 ได้รับวัคซีน 4 เข็ม คิดเป็นร้อยละ 10.1 ข้อมูลการได้รับวัคซีนของนักเรียน ได้รับวัคซีนแล้วทั้งหมด 862 คน คิดเป็นร้อยละ 88.5 ยังไม่ได้รับวัคซีนจำนวน 112 คน คิดเป็นร้อยละ 11.5 การได้รับวัคซีนร้านค้าบริการภายในโรงเรียน ได้รับวัคซีน 2 เข็ม จำนวนร้อยละ 25.9 ได้รับวัคซีน 3 เข็ม จำนวนร้อยละ 67.6 และได้รับวัคซีน 4 เข็ม จำนวนร้อยละ 6.5 มาตรการรองรับการเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ทางโรงเรียนได้ดำเนินการโดยยึดหลักตามมาตรการดังนี้ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาไปกลับ 6 มาตรการหลักประกอบด้วย การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร โดยมีการทำเครื่องหมายเว้นระยะห่างระหว่างทางเดิน การสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา 100% ระหว่างที่อยู่ในโรงเรียน การเตรียมสบู่ล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ และการทำความสะอาดพื้นที่ผิวสัมผัสร่วม โดยเน้นย้ำให้นักเรียนรักษาความสะอาดภายในห้องเรียน 6 มาตรการเสริมที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการ การส่งเสริมให้นักเรียนใช้อุปกรณ์ส่วนตัวเมื่อกินอาหารร่วมกับผู้อื่น เช่น ช้อน แก้วน้ำ ส่งเสริมการกินอาหารปรุงสุกใหม่ เพื่อให้เกิดสุขลักษณะที่ดี 7 มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาไปกลับที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการมีดังนี้ โรงเรียนมีการประเมินความพร้อมเปิดเรียนผ่านระบบไทย Stop COVID Plus และรายงานการติดตามการประเมินผลผ่าน MOE เป็นประจำ การจัดกิจกรรมรูปแบบ Small Bubble จัดระบบให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลและหลักโภชนาการ จัดสถานที่ภายในโรงเรียนให้มีการระบายอากาศภายในอาคาร การทำความสะอาดคุณภาพน้ำอุปโภคบริโภค และการกำจัดขยะที่ถูกสุขลักษณะ ทางโรงเรียนจัดให้มี School Isolation แผนเผชิญเหตุ และมีการซักซ้อมการใช้แผนเผชิญเหตุ ครูและนักเรียนต้องรายงานข้อมูลในระบบไทยเซฟไทย ผลตรวจ ATK ภายใน 7 วัน การควบคุมดูแลการเดินทางนักเรียนจากบ้านไปโรงเรียน กรณีรถรับส่งนักเรียน รถส่วนบุคคล และรถสาธารณะ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มาตรการลดการทำกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก ทั้งนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2565 การจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน โรงเรียนกำหนดรูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นรูปแบบผสมผสาน ออนไซต์ ออนไลน์ และออนดีมานด์ นักเรียนมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน และจัดให้เป็นไปตามมาตรการเว้นระยะห่าง จัดตารางสอนของนักเรียนให้มีความเสมอภาคกัน ครูออกแบบการเรียนรู้สำหรับรูปแบบการเรียนที่หลากหลาย กำหนดใช้ Google Classroom และบันทึกหลังสอน หลักสูตรสถานศึกษาและ Active Learning แผนการเรียนปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูล มีหลักสูตรที่มีการพัฒนาและปรับปรุงให้มีความทันสมัย ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น และเทียบเคียงกับมาตรฐานสากล ระดับม.ต้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ห้อง 1 วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้อง 2 ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ห้อง 3 ถึงห้อง 5 ห้องเรียนปกติ ระดับม.ปลาย ห้อง 1 วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษ ห้อง 2 วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้อง 3 ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ห้อง 4 คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ห้อง 5 อุตสาหกรรม นักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และบกพร่องทางการสื่อสาร แนวทางการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มีดังนี้ 1. มีการคัดกรองด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. จัดกิจกรรมยกระดับอ่านคล่องเขียนคล่อง ตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน สู่ความเป็นเลิศ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ข้อมูลนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ปีการศึกษา 2565 มัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 5 คน มัธยมศึกษาตอนปลายไม่มีนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และบกพร่องทางการสื่อสาร ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมสุขภาพจิตของครูและนักเรียน วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อดูแลและช่วยเหลือ ปลอบขวัญเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนและบุคลากร นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนที่มีปัญหาต่างๆ เช่น ปัญหาการเรียน ปัญหาเศรษฐกิจและภัยพิบัติ ปัญหาด้านสุขภาพ เพื่อดูแลแก้ปัญหาให้ความช่วยเหลือนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียน นักเรียนมีการประเมิน SDQ ประเมินตนเองเพื่อเป็นแนวทางคัดกรองเบื้องต้นว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคทางจิตเวชในด้านใด จากการที่นักเรียนต้องเรียนออนไลน์เกือบ 2 ปีการศึกษาพบว่า นักเรียนส่วนหนึ่งเกิดภาวะถดถอยทางการเรียน ดังนั้นโรงเรียนจะดำเนินการตามแนวคิดของสพฐ.ที่จะลดช่องว่างระหว่างปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน โดยโรงเรียนจะใช้การส่งเสริมครูในการปรับการเรียนการสอนและการใช้ชีวิต สถานการณ์โควิด-19 ส่งผลให้การดำเนินชีวิตของทุกคนเปลี่ยนแปลงไป รวมถึงการจัดการเรียนการสอนก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ โรงเรียนมีความห่วงใยนักเรียนและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง โดยมาตรการต่างๆ ที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมและดำเนินการจากที่กล่าวมาทั้งหมดมานี้ เพื่อให้ลูกพก.มั่นใจ ปลอดภัย ห่างไกลโควิด-19 PK Next Normal